ตอนนี้เรามีแผนการ เราสามคนมีแผนการก็คือ เราจะแกล้งไอ้ดิวทุกคน เพราะตอนนี้ไอ้ดิวมันไปงานวันเกิดเพื่อนอ่ะเอาทีละคนเดี๋ยวพี่จะยืนนิ่งๆเลยเอาให้ค่าหัวรถไปเลย
หลังแอร์หลังรับแอร์
เฮ้ย อยากได้ผลว่าเฮ้ย ผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ย ซื้อไป เฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ย โคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคน ว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน
อ่ะก็สวัสดีนะคะ อยู่กับช่อง Diw tv นะคะ ตอนนี้เรามีแผนการ เราสามคนมีแผนการก็คือ เราจะแกล้งไอ้ดิวทุกคน เพราะตอนนี้ไอ้ดิวมันไปงานวันเกิดเพื่อน เราก็เลยขโมยตัวมันอะมาเล่นแก้แค้นมัน เพราะมันแกล้งพวกเราใช่ป่ะทุกคน
ใช่พี่ผมโคตรหมั่นไส้อะผมโคตรผมโคตรหมั่นไส้อะ
ใช่ใช่ตอนนั้นเอาเข้าหัวผมไปหาตั้งเยอะอะ หมั่นไส้มากเลยโหตอนนั้นอ่ะเออเอาเข้าหัวผมไปตั้งเยอะ
เออมาเดี๋ยวนี้ล้างแค้นให้
ใช่พี่เอาเข้าหัวไอ้หลังไปเป็นแสนนะพี่
จะล้างแค้นให้ก็คือ พี่อยากจะให้พวกเองอะฆ่าเลยเดี๋ยวพี่จะเปิด พี วี พี ไว้แล้วให้พวกเองฆ่า เอาค่าหัวให้แม่งลดเลยนะ เอาแบบเอาให้มันตกใจอะ
โอเคครับจัดไปครับจัดไปครับจัด
เออ ได้
ไปพี่
<laughs> คนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเปลี่ยนคนพูดนะ
โอเค
ก็คือดีมเอาของดิวมาเล่นนี่เอง
จัดเลยไหมพี่เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เออ ได้เอาดิ
เอาดิรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะรอ
เอา เอา
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
อะไรอ่ะไอ้หลามหลาม
เอาเอาทีละคนเดี๋ยวพี่จะยืนนิ่งๆเลยเอาให้ค่าหัวลดไปเลย
หลามแอร์หลามรับแอร์ เอาให้ยับพี่เอาให้ยับพี่
เอาเอาเอาลงเยอะๆเลยนะ ไม่เยอะไม่เยอะไม่พอนะ
เอาให้ยับ
เอาเข้าหัวผมไปตั้งเยอะตอนนั้นอ่ะเออ
เอ้ยแต่แม่งแค้นจริง แม่งถ้าแม่งรู้นะแม่งคงโกรธเราอะนะ นะ
เฮ้ยไม่ไม่เขาไม่รู้หรอกเฮ้ยหรือจะรู้วะ เฮ้ยพี่เปิด พี วี พี เอาอีกรอบเอา
พี่พี่เปิดวี
ได้
เอาเยอะๆ
พีพี่
ได้
เลยสักหกรอบเจ็ดรอบเลยพี่
เออเปิดแล้วเอาเลยฮะ
เอาให้ยับหลามเอาให้ยับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราพอเสร็จปุ๊บใช่ปะ
ผมไม่ยับบอกเลย
ข้าวหวยนี่เดี๋ยวจะแคปแคปไปให้มันดู
จัดเลยพี่
แล้วเดี๋ยวมันจะรีบกลับบ้านมาแน่ๆ
เออ
เอาเอายังไม่ตาย
บอกเลยนะ
ตอนนี้ค่าหัวมัน
สวัสดี
เฮ้ยค่าหัวมันลดอยู่ เอาไงดี
เอ้ยลงลงมาสองจุดสี่แล้ว
อุ้ยได้อยู่
<laughs> เดี๋ยว กูว่าพวกมึงอะแค้นหนักมากเลยเนี่ย
ไอ้เปล่าพี่ไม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 ่มีอะไรไม่ไม่ได้แค้นเลยจริง
ใช่แค้นมาก ใช่ไม่ไม่แค้นเลยจริง
ๆไม่ไม่แค้น
คน
ๆไม่
เลย
ดู
เคยแค้น
คนดูอยากให้แกล้งอะไรเม้นไว้เลยนะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ไม่มีบ่อยๆอะ ไอ้เหี้ยกว่ามันจะ
ใช่ว่าเขาจะออกจากบ้านแต่ละที จังหวะเนี้ยเอาให้หนักเลยตอนนั้นอ่ะโอ้
เอาให้ยับ
เอาเอาแบบเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำพวกผมทำพวกผมไว้ตั้งเยอะ
เออจริง
เอาคืน
ใช่พี่
ไอ้เหี้ยชอบฆ่านักใช่ไหมได้เดี๋ยวรอเลย
จัดเลยตอนนั้นก็ฆ่าพี่ใช่ไหมตอนนั้นตอนซ่อนแอบอะเออ
เออจริงไอ้เหี้ยไม่ชอบทำคนอื่นไม่ดูตัวเองเลยอะ
เออเฮ้ยเอาเลย
เอ้ยยังยังไม่สุดพี่มันยังไม่สุดมันยังได้อีกพี่ยังลดได้อีกพี่
เอาเลย พี่เอาหนักๆเลยพี่
ยังลดได้อีกพี่เอาให้หนักพี่เอาให้ยับ
เออเออเออจริงเหรอเอออีกรอบเหรอ
จริงจริงจริง
เอาเอาเลยเอาเอาหลายๆรอบเลย
อีกคนละสองรอบอีกคนละสองรอบพี่
ไอ้คนละสองรอบ
ไอ้ดิว มึงดูคลิปนี้แล้วมึงดูไว้นะว่าเด็กมึงอะรักมึงมาก
ใช่ครับรักรักมากพี่รักรักจริงๆพี่
มากเลย
โคตรรักอะพี่
ใช่แบบแบบปาดจะกลืนกินอ่ะ
เดี๋ยวแล้วแล้วถ้าไอ้ดิวรู้อย่าแปรพักนะเว้ยเราต้องอยู่พวกเดียวกันนะ
ได้พี่โอ้ผมผม
เออ
เออ
ผมไม่ทิ้งพี่
โอเค
ได้นะ
อยู่แล้วพี่
เออจำความไว้นะทุก เอฟ ซี ทุกคนฟังไอ้เล่มไก่หลามไว้นะถ้ามันเปลี่ยนพักเมื่อไหร่นะช่องมึงโดนโจมตีแน่กูบอกเลย
ผมอยู่ฝ่ายพี่ดิมอยู่แล้ว
เอ อ
ใช่ใช่ผมอยู่ฝ่ายพี่อยู่แล้วอ่ะเออไอ้โอ้พี่ดิวแกล้งอะไรผมบ้างก็ไม่รู้อ่ะสารพัดเลย
ผมมันลามตบ
เอาเลย พี่จะยืนดู ทุกคนตอนนี้ค่าหัวมันลดโคตรพวกพวก แล้วจะเป็นยังไงต่อวะถ้ามันรู้ว่าเอาจริง
ครั้งละแปดพันเก้าพัน
สงสารมันว่า พอแล้วปะ
โอ้ยพี่มันมันปั๊มได้เรื่อยๆพี่ไม่ต้องห่วงพี่
เอาพออุ้ยเฮ้ยแต่มันโหดแล้วนะ
เฮ้ยโอ้พี่มันยังไม่สุดพี่มันยังได้อีกพี่
เฮ้ยมันนิดเดียวเองไม่เป็นไร
ยังได้อีกพี่ยังได้อีก
ไอไอไอเด็กไอเด็กอีอีกูไม่ได้คิดนะแผนการเนี้ยไอเลมไก่หลามมันคิดนะไม่เกี่ยว บอกเลยดิว
เฮ้ยเอาหนักๆเอาอีกเอาอีก
เองสามสามทับสามยังหลามเองทำแล้วถามยัง
ตามคำร้อง
สามสามสามแล้วสามสามสามแล้วอีกไหมเอาอีกไหม
โอเคโอเคโอเคพี่
อุ้ยสงสารมันนะ
มันสุดแล้วมันสุดมันได้แค่นี้หลามมันได้แค่นี้
เออมันสุดได้แค่นี้ใช่ไหมเออเอ้ยมันมัน
ใช่ใช่
เอ้ยได้
ตายมอนได้อีกพี่พี่ลองตายมอนสักสามรอบมันตายมอนก็ลดด้วยพี่ตายมอนก็ลด
ได้อีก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  เอ้ย
เออพี่มามามาให้มันฆ่าพี่มาให้มันฆ่าพี่
เอาไงดีวะ ได้ได้ได้
ใช่มันจะได้ลดเยอะ
นี่นี่
ไปไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่
ๆนี่อยู่นี่อยู่เรียนอ่ะด้านซ้ายด้านซ้ายตามมาตามมาตาม
สายไหนอะ
กดกด E พี่กด E กด E กด E
เออพี่เล่นไม่ค่อยเป็นอะอ๋อ
นี่นี่ตามมาพี่ตามมา
ไปไปเฮ้ยแต่สงสารมันนะถ้าถ้ามันหัวร้อนทำไงกูไม่เกี่ยวนะกูโทษมึงสองคน
เอ้ยโอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่
เออมาเถอะผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ใช่พี่
ได้ ไอ้ดิว
นี่เนี่ยพี่มามาไม่ให้มอนฆ่าเว้ย
นี่ตรงนี้พี่ตรงนี้พี่
เอาเอาเลยเอาเลย
ให้มันตีพี่ให้มันตี
เอฟ ซี ทุกคนคงแบบว่า แต่กูว่า เอฟ ซี ต้องดราม่าแล้วแน่เลย
<laughs> ไม่หรอก เอา เอาให้หนักหนัก
ทุกคนอยากให้ทำอะไรอีกเม้นไว้เลยนะ
เออ เราให้หนัก
เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
ๆจริงพี่
ใช่นานๆทีจะมีครั้งอ่ะ
โอ้เขาเขาเขาแกล้งมาเยอะเลยนะพี่โหพี่ไม่แค้นหรอ
เออเขาแกล้งพี่ตั้งเยอะเขาแกล้งพวกผมด้วย
แค้นดิ โคตรแค้น อ่ะปะ ให้มอนฆ่าต่อปะ
เออเอาเอาอีกสักรอบหนึ่งแล้ว
อีอีอีสักตัวก็ได้
อีกสักรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยสักรอบหนึ่ง มามามา อยากตายไวอ่ะฆ่าหัวรถว่ะ
ข้ามหัวรถเอาเยอะ
เอาเยอะๆพี่เอาให้หนักพี่
เอ้ยเราเราเหมือนว่าทรมานมันด้วยแต่สงสารมันเนาะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องสงสารหรอก
พี่พี่ไม่แค้นหรอพี่พี่พี่ไม่แค้นหรอพี่
เขาทำเราเขายังไม่สงสารเราเลย
ใช่พี่
เออเออไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแคปไปบอกมันดีกว่า
เออจัดไปเลย ลดลงมากี่หมื่นก็ไม่รู้อ่ะเป็นแสนแน่เลย
แสนแสนกว่าแสนกว่า
เออลงไปแสนกว่าบอกเลย
เอฟ ซี ทุกคนเราขอโทษนะ
บอกเลยเดือดแน่
โอเคทุกคนตอนนี้นะ เรากำลังส่งไป เดี๋ยวรอมันตอบ เดี๋ยว ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว เดี๋ยว <laughs> มันตอบว่าอะไรเธอ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นอะไรไหม ทำไมตัวเขา ค่าหัว ไอ บาส ทำ และไอหลาม
ๆเฮ้ยตอนนี้เขาตอบยังพี่เขาตอบยัง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอาให้เลยเหรอ
รีบกลับ มานะ เพิ่งไปล่าให้ขึ้น สองจุดห้า
เออเออตอนนี้พี่เขา
โอ้โหหัวร้อนหนัก
เอาทุกคนตอนนี้จะแบบว่าตัด
ผม ผมขึ้นรถมาแน่เลย
ตัดบทสนทนาไปเลยว่าบาย เราก็ไปไอ้นี่ต่อ <laughs> มาปะเอาให้สุดไปเลย สุดๆไปเลย
อุ้ยไปตายมอนอีกเอาเอาเยอะๆพี่
นี่นี่นี่พี่นี่นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปไหนล่ะลืม
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาเยอะๆเอาเยอะ
<laughs> อยากฆ่าหัวรถว่ะ ก็ต้องรีบกลับบ้านมาแน่เลยไม่ต้อง
ๆทำจนเขากลับบ้านเลยนะ
ว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแบบไม่สนุกอ่ะ น่าสงสารมันนะ ทำไมมันไม่ฆ่าพี่อ่ะ มอนอ่ะ
พี่พี่ตีมันดิพี่พี่ตีมันสักหน่อยพี่
มันมัน โอเคมันจะ
เออเออเนี่ย ดีแล้ว อ่ะ เออ
มาดิมา มา เออ เอาค่าหัวให้ล้นเลย หัวพวบอ่ะ หัวพวบอ่ะ แต่แต่แต่ถ้าดิวมาเราเราต้องอยู่ฝั่งพี่นะ โอเคปะ
ได้ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยพี่ผมช่วย
เอ้ยอยู่แล้วผมของพี่อยู่แล้วเขาแกล้งพวกผมตั้งเยอะเออ
เออ
เออ
ทุกคนฟังคำพูดของน้องไว้นะ เดี๋ยวถ้าแม่งไม่อยู่ข้างกูนะ
ผมไม่ทรเลยผมไม่ทรยศอยู่แล้วเออผมไม่ผมเป็นคนไม่กลับคำใช่เขาแกล้งพวกผมตั้งเยอะ
ใช่พี่ผมผมอยู่ข้างพี่อยู่แล้วพี่พี่ไม่ต้องกลัวพี่ โคตรแค้นนะพี่ ยิง
ใช่พวกผมแค้นมากเลยตอนนั้นนะฆ่าพวกผมไปตั้งกี่ครั้งก็ไม่รู้
อ่ะอ่ะ วัดต่อ
มา เดี๋ยวรอสักอีกสักนิดนึง อีกสักรอบสองรอบ พอแล้วสงสารมันนะ
นี่ สักนิดเป็นไร
พี่พี่ไม่แค้นหรอพี่พี่ไม่แค้นหรอเขาฆ่าพี่ตั้งหลายครั้งเลยนะเว้ย
คือผมฆ่าพี่ต้องหลายรอบเลยนะ
พี่ว่ามันต้องมี อี พี ต่อไป จริง อี พี อี พีเดียวมันจะสนุกอะไร
เออว่ะอีพีต่อไปแกล้งอะไรดีวะ
โอเคทุกคน
ถ้าอยากแกล้งในคอมเมนต์เลยนะ
อยากให้ อยากให้แกล้งอะไรอ่ะ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะ แล้วเดี๋ยวพอไอ้ดิวมันมาเห็นคลิปอ่ะ เดี๋ยวมันจะรู้ แล้วให้แกล้งอะไรก็เมนต์ไว้นะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เดี๋ยวรอ
กดแชร์
เดี๋ยว
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แต่แผนการเนี้ยดีไม่ได้เป็นคนคิดนะ ก็คือไอเลมกับไอหลาม
เฮ้ยเราพวกพวกเราร่วมมือกันแล้วถือว่าพวกเดียวกันเว้ย
ใช่พี่โอ้โห
ลงเรือลำเดียวกันเนี่ย
ใช่เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว
คุณก็เตรียมตัวตอบคำถามไอดิวไว้นะทุกคน โอเค บ๊ายบาย